Philosophy Meets Humanities in India.
ประเทศอินเดีย
ตีสอง อันนี้คืออะไร
อยู่บนรถไฟมาแล้วประมาณ 10 ชั่วโมง
Yeah, I really enjoy it. พวกเราอยู่บนโตโต้อีกแล้ว
ค่ะ
5 hours later.
ทุกคน สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับ
ฟาโรสและนี่คือไกลบ้าน
นี่คืออนาถาทิพย์นะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่กลกาตาค่ะ
กลกาตาประเทศอินเดีย ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟฮาวรากำลังจะไป
กาตา
ใช่กำลังจะไปสันตินิเกตัน
รีวิวความรู้สึกบนรถไฟหน่อยค่ะ
ไม่ได้นอนเลยเด็กที่ข้างหลังคือแบบ โอ้ย
คุณละคะ
ยอดมากแกล้งหลับตลอดทาง มันมีคนหนึ่งอ่ะเขาอุตส่าห์แกล้งหลับแล้วนะแต่เขาก็แบบมาจับหัวเงี้ย อะไร
อ๋อ
คือแบบมันร่มรื่นมากเลยอะ เย็นมาก
กูเชื่อมันจะร้อนสิแต่พอแบบ
โอ้โห ใช่ที่ถึงสภาพว่าที่นะคะบอกว่าเราสามารถปั่นจักรยานเล่นได้ แต่ ปีนปีน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ ศาลารวมใจหมู่บ้าน เตรียมตัวทำกิจกรรม
ค่ะ
ของ
ของ
โฮลี่
เทศกาลโฮลี่ ก็คือวันนี้จะมีซ้อมเต้นเพื่อไปแสดงจริงในวันที่ 25 นี้นะคะ ตอนเช้า
ร่วมติดตามไปด้วยกันนะคะ
Say hi to camera. อย่าเพื่อนๆของเรา บอสขอข้อมูลหน่อยเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ
นะ ด้วยภาษาอังกฤษ broken ของผมนะครับ ก็คือสอบถามว่าเทศกาลโฮลีของเมืองสันติเรียตันเนี่ยผมได้ยินจากคนขับรถว่ามันจะ
อ่า
ไม่มีในเดือนนี้จะมีแต่เดือนหน้านะ สรุปก็คือว่าคือมันจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 เป็นต้นไปอะไรประมาณเนี้ยที่ในตลาดนัดอะไรอย่างนี้เขาจะมีกิจกรรมโฮลีนะครับแต่อาจจะไม่ได้แบบเหมือนเมืองใหญ่เนาะมันจะเป็นแบบ ของ university ของมหาลัยเขาเป็นคน organize ขึ้นมาแบบว่าเป็นวัฒนธรรมร่วมของเขานะครับผมประมาณนี้
เลิศข้อมูลแน่นมาก เยี่ยม
The next day.
ข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปไหนกันต่อแคะ
ไปเจอเพื่อนคนอินเดียครับ จะไปหาสาลีกันค่ะ ได้เวลา shopping time
เย้
สวัสดี นี่คือสันตินิเกตัน ประเทศอินเดีย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ market แล้วนะคะ เรามาเจอเพื่อนทางอินเดียแล้ว ตอนนี้เรากำลังมาหาซื้อ สาหรี
And
เพื่อ
ไอก็ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร
ว้าว อุ้ยกระโปรง
บอสสวยอ่ะ พวกเราอยู่บนโตโต้อีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราได้สาหรีกันแล้ว เรากำลังไปหาเสื้อเลยนะ
สขอบ
เสื้อขอบข้างในเพื่อแบบใส่ให้มัน match นะคะ
ที่นี่เขาแบบจริงจังเรื่องการจัดสีมาก
จริงเขาจริงจังเรื่องการแบบเลือกสีให้เข้ากับชุด เลือก ถูกแล้ว
แล้วแต่เขาแบบ no แบบมันไม่ได้ มันไม่ match
ดูลายดูเฉดสี
ใช่ แล้วก็มีเพื่อนๆเราอีกคันหลังนะคะ
ๆวันนี้ไม่ต้องนั่งเบียดกันต่อไป
ใช่ค่ะ
ว่า
ราคาโตโต้ก็ประมาณเท่าไหร่นะ20 รูปีต่อคน
ค่ะเขาบอกว่ามันไกลนะ
เออ ใช่แบบ
ถูกมาก
ไว้เจอกันที่นู่นค่ะทุกคน บ๊ายบาย นี่ค่ะทุกคนเราก็มาถึงร้านกันแล้วนะคะ
เออเธอไปหาเบล
เป็นไงบ้างคะ
ตามคนนั้นไป
เออ
3 hours later.
คุณเจน
จ้า
วันนี้เราอยู่ที่ไหนอะ
วันนี้เราอยู่กันที่งานแฟร์
Handcraft and Textile Store.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะคุณเจน
งาน art craft นะคะ
ส่วนไหนจากที่ของสันตินิเกตันค่ะ แต่ว่าเราไม่รู้แบบงาน art เยอะมาก
จริง
คนเยอะมาก ของแบบสวยเยอะมากเลย
พบคนกำลังซื้อของ1 EA แต่เขาอยากได้หมดเลย เขาอยากได้ทุกสิ่ง Oh my god กำลังทำ
เหมือนจะเป็นการแสดงนะคะ
ভাই সবসময় আমাদের সঙ্গে থাকে বলি, তুমি এভাবেই এগিয়ে চলো। আর আমার দুই ভাই।
อันนี้เป็นเสื้อนะครับผมเสื้อยืดที่แม่ของแมกนาซื้อเสื้อให้ผมนะครับผมเขาห่อเหมือนโรตีเลยครับตอนนี้
เขาบอกว่ายังไง
เขาบอกว่ามันคือแบบว่าเป็นแบบเทพอินเดียมัน
มัน unique ก็คือ
unique เพราะว่ามันเขาเป็นมุสลิม
The next day.
โอ้ยวันที่3ในสันตินิเกตอน
ใช่แล้ววันนี้มาเที่ยวไหนนะ
เราอยู่กันที่ Eastern Zonal Cultural Center
อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะข้างในมีอะไรบ้าง
ไปเลย Let's go เรามาเที่ยวกันที่ feel เหมือนงาน art อะ art art craft craft เหมือนเมื่อคืน
น่าจะเป็นพระแม่กาลี
อั
นี่เหมือนว่าที่เป็นแขวนอยู่จะเป็นหุ่นกระบอกของเวสต์เบงกอล
Yeah, something.
สำหรับ
Something
เทศกาลที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
ใช่
ก็คือใช่
เป็นการ paint สำหรับการเฉลิมฉลอง
อืม
เทศกาลโฮลี่ ตอนนี้ก็ที่นี่เขาให้ทุกคนเข้ามาจอยได้
ใช่เป็นส่วนรวม
ใช่
คือแตกต่างจากที่อื่น ที่อื่นก็คือจะให้แบบ professional เป็นอาจารย์
ใช่ เป็น artist
เป็น artist มา วาดรูป
ได้เท่านั้น
ได้เท่านั้น แต่ว่าที่นี่คือเปิดรับทุกคนเด็กผู้ใหญ่ชาวต่างชาติ ก็คือจะขึ้นมาทำที่นี่ได้
ตอนนี้พวกเราก็แบบเดินอยู่ในขบวน
ใช่
ก็ feel แบบ
ขบวนแห่
คือขบวนแห่ ใช่ไหมก็แบบเป็นอีก หนึ่งสีสันของเทศกาลโฮลี่ที่แบบ เราได้มาสัมผัสเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้ลงมือทำอะไรหลายๆอย่างจริง
ได้มีส่วนร่วมใน การจัด เทศกาล
ๆ ใช่ นะคะแบบว่าพรุ่งเนี้ยเราก็จะต้องตื่นเช้าเพื่อมาร่วมงานนี้กัน เรายังไม่ spoil ดีกว่าไว้เก็บไว้ดูพรุ่งนี้นะว่าเป็นยังไง เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
Yeah.
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
The next day.
วันนี้เราตื่นเช้ากันเป็นพิเศษนะคะปกติเราตื่น 10 โมง แล้วเพื่อนก็จะนัดเรา 11 โมงแต่วันนี้มีงาน
วันนี้ตื่นกี่โมงคะวันนี้ตื่นกี่โมง
ตี 4:30ค่ะ
ถึงแม้จะแอบงีบไปนิดนึง
ออกบ้านกี่โมงคะ
ก็เยอะอยู่
ออกบ้านเกือบ6 โมง สวัสดีตอนเช้าจากสันตินิเกตันวันสุดท้ายกันค่ะทุกคน
อยู่ในงานเปิดเทศกาลโฮลี่
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะจัดเต็มมาก เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณครีมวันนี้คืนสุดท้ายแล้วที่สันตินิเกตัน
ดีมากค่ะ แบบเป็นสิ่งที่ ไม่ได้คาดหวัง แต่ก็แบบเกินหวังแบบทุกคน nice มากเขาเลี้ยงดีมากแล้วก็แบบ เออถึงแบบจะดูวุ่นวายแต่มันไม่ได้วุ่นวายเหมือนเมืองอื่นอะ buddy ทุกคนดีแบบเขาช่วยเหลือเราเต็มที่มากค่ะ ถ้ามีโอกาสก็คือจะมาอีกมาอีกแน่นอน สวัสดีค่ะ
คืนสุดท้ายที่สันติแล้วไม่คืนสิแล้วเพราะเรากำลังจะออกจากสันติแล้ว
วันสุดท้าย นาทีสุดท้ายใช่ ตอนนี้จะไปกันที่ไหนดีคะ
เจอกันที่ไหนก็ต้องติดตามนะคะ บ๊ายบาย
The next day.
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันที่ 26 มีนาค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟนะคะกำลังเดินทางไปคายา
ใช่ค่ะ
คายา
อันนี้คือเราอ่ะ อยู่บนรถไฟมาแล้วประมาณ10 ชั่วโมงใช่ไหม หรือประมาณ2-3 ชั่วโมงค่ะจะถึง ที่หมาย
เพื่อรีวิวเตียงหน่อยได้ไหมคะ อันนี้เป็นรถไฟแบบ sleeper นะคะ
อ๋อใช่
เป็นเตียงนอนค่ะ
เออ กับกล้องเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูเตียงนอน ของที่นี่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า sleeper เตียงนอนแบบ sleeper นะคะ เดินชมกันนะคะว่าจะเป็นยังไง <laughs> ไปกันค่ะ เอา อันนี้นะคะ ทักทายเพื่อนบ้าน เตียงนอนก็จะมีแบบสามชั้นเนาะ
ข้างนี้จะเป็นแบบสองเตียง
แต่ริมจะมีสอง
ดีนะคะ
อันนี้ไม่ใช่ paper wallpaper นะคะ อันนี้เป็น <laughs> เป็นอะไรก็ไม่รู้
สวัสดีตอนเช้าจากรัฐพิหาร ตอนนี้เราอยู่กันที่คายาประเทศอินเดียค่ะ
เย่
สอบถามค่ะ ตู้นอนรถไฟเป็นอย่างไรบ้างคะ
ปวดหลังมากเลยค่ะ <laughs> ตอนลงอะเวลาลงจากข้างบนใช่ไหมรู้สึกเหมือนจะแบบพลิก ตกได้ตลอดเวลา
เนี่ยคือมันเป็นแบบเนี้ยบันได
<laughs> แล้วคือแบบ
มันจะ hardcore เลย
เดี๋ยวตอนนี้กำลังลงจากรถไฟกันนะคะเดี๋ยวติดตามดูว่าเป็นยังไงต่อไป
มีคนอยู่ไหม มีคนอยู่ไหม
นี่คือวัด บาเทวี Temple ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลา
5 ทุ่ม 51
เราอยู่กันที่สถานีรถไฟคยา และกำลังจะเดินทางต่อไปที่
วาราณสี
ตอน
ตีสอง
ตี 2
ตีสองกว่า
ค่ะ เราจะไปโดยตู้นอนนะคะ อีกรอบ
sleeper ที่แบบ เย่
เย่เป็นยังไงเดี๋ยว ลองไปติดตามค่ะ ไปละ
The next day.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่
พา
พาราณสี
โอ้ยพาราณสี
ใช่พาราณสีนะคะ แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่สารนาถค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้คือที่ที่เราพักอยู่นะคะ ก็คือวัดไทยสารนาถค่ะ ตอนนี้เราก็แบบกำลังมาสารนาถเดินมานะคะ เพราะว่าที่วัดอะมันไม่ไกลมาก เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูไปละ
เดี๋ยวเราก็จะไปเห็นภาพนี้ครับ 1905 เห็นไหมครับ ของที่เขาขุดลงไปแล้วเห็นไหมเห็นสถูปต่างๆตั้งอยู่นี่นะครับ พอเราเห็นภาพอย่างนี้ปุ๊บแล้วบอกว่าหายไปทั้งหมดที่เราเห็นนี่อยู่ใต้ดินมาเป็น700 ปี เสาอโศกหัวเสาอโศกคืออันนี้ครับพวกเรามีเงิน20 รูปีไหม ลองเอาเงิน20 รูปีมาดูจะจริงใช่ของจริงคืออันนี้แหละนะครับ ที่อยู่ที่สารนาถนะครับ เราจะไปเห็นอยู่ในพิพิธภัณฑ์ ส่วนทำไมเขาจึงเอาเสาอโศกมาเป็นตราแผ่นดินแต่เอาไว้คู่ในนั้นนะครับเขาก็มาตามการบันทึกของการสัจจัง แล้วก็เริ่มมีการขุดค้นไปเรื่อยๆพอเจอกุฏิพระพุทธเจ้าปุ๊บเห็นไหมสิ่งที่เขาเจอตามมาก็คือเสาอโศกเราไม่ได้พูดเพราะความศรัทธาอย่างเดียวนะครับ แต่เราพูดเพราะการศึกษาของนักโบราณคดีจะผิดหรือถูกเราโยนให้นักโบราณคดีนะครับต้องบอกอย่างนี้นะเบื้องหน้าของพวกเราก็คือเสาอโศก ต้องบอกอย่างนี้นะครับ เสาอโศกนี้ในเมืองพาราณสีมีแค่ต้นเดียวนะครับ ก็คือต้นที่มันหักแล้วอย่างที่พวกเราเห็นอยู่ข้างหน้านี้ศิลาจารึกหรือที่เรียกว่าตัวหนังสือเทวนาครีที่มันสลักเอาไว้ตรงเสาอโศกสิครับ นี่คือของแท้ครับถ้ามีแต่เสาอย่างเดียวใครเอามาตั้งก็ได้ครับ แต่ตัวหนังสือที่มันตายไปแล้ว 2,000 กว่าปีอ่ะคือในสมัยของพระเจ้าอาโศกคือ200 ปีหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วอ่ะ
The next day.
สวัสดีเช้าวันที่สองที่พาราณสีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
BHU University ค่ะใช่
ก็คือ Banaras Hindu University นะคะ ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วกำลังจะเดินไป วัด ใช่ไหมวัดไทย
วัด
เป็นวัดจำลองไทยใหญ่
เดี๋ยวไปดูที่นู่น
ค่ะเดี๋ยวไปตามดูอีกทีว่าเป็นยังไงไปดู
สีมีสามชื่อ
คนพุทธเรียกว่า
ใช่ แต่ว่าที่ขึ้นชื่ออ่ะคือกาชีวิชวนาถมันดิน อยู่ตรงนู้นทางไปกาชมเมธท่าที่แบบเขาชอบไปทำดูพังคาราตีอ่ะนะแต่ที่เนี้ยจำลองมาไว้ที่ BHU คนก็เลยเลือกได้ว่าจะไปสักการะไปบูชาที่นู่นหรือมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนี่เป็นแบบจำลอง อันนี้ก็จะใหญ่กว่า
เมื่อกี้เราก็ไปวัดมาแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นวัดฮินดูวะ
ใช่นี่ วัด
นะคะ มีคนไปมูมาค่ะทุกคน เมื่อกี้ก็คือที่จริงเขาก็ให้ถ่ายรูปได้แต่ว่าคนมันเยอะอะก็เลยไม่ได้หยิบโทรศัพท์ออกมาถ่าย <laughs> ข้างในก็แค่แบบเป็นเทพฮินดูเนาะแบบ เทพฮินดูให้แบบกราบไหว้อะไรประมาณเนี้ย feel เหมือนวัดไทยแหละ ต่อไปเราจะไปดูภาควิชาปรัชญาของเรากันนะคะว่าเป็นยังไง
เป็นห้อง แล้วก็ข้างบนก็เป็นห้องอาจารย์
โอ้
ใช่
มีห้องเรียน
ห้องเรียนจะอยู่ชั้นล่างค่ะห้องเรียนจะอยู่ชั้นล่างส่วนอันนี้ก็จะเป็นออฟฟิศเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นธุรการบ้านเราอะเวลาเอกสารอะไรก็ต้องมาที่นี่ ห้องสมุดก็จะมีสมุดอยู่ข้างในแล้วก็จะมีที่นั่งทำงานกัน เชียงใหม่ University. Yeah. They just come in.
Yeah. อาจารย์สมหวังอยู่นั่นไหมคะ
Yes. Yeah, they are from the Faculty of Philosophy in University.
Yeah. อันนี้เป็นอาจารย์ของอาจารย์สมหวังด้วยค่ะอยู่มานานมาก
จะลงไหมลงไหม
แล้วต้องลงครับ นะครับ ก็ จะได้นำพาพวกเราทุกคนครับนะมาชมนะครับ ชีวิตคนอินเดียริมฝั่งแม่น้ำคงคาครับนะครับ วันนี้นะครับนะเราเห็นคนเยอะๆอย่างนี้ แต่วันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะครับ ถ้าเป็นวันหยุดนี่นะครับ คนจะเยอะกว่านี้ครับ อย่างเช่นวันพรุ่งนี้ครับเป็นวันหยุด คนอินเดียเขาก็จะพาครอบครัวครับนะมาที่แม่น้ำคงคาเพื่อมาอาบน้ำคงคา แม่น้ำคงคาที่พวกเรานะครับกำลังล่องเรืออยู่นี้ 2,500 กว่ากิโลนะครับ ไหล ผ่านหลายรัฐด้วยกัน อย่างเช่น อุตรคันด์อุตรประเทศที่พวกเราอยู่นี้นะพิหารนะครับ ที่พวกเราไปไหว้พระที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์จารขันธ์ครับนั้นมัน ผ่านหลายเมืองใหญ่ ๆ มากนะครับ น้ำแม่น้ำคงคา ก็ไม่ต่างอะไรหรอกครับ อย่างแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ในความรู้สึกของคนอินเดียเนี่ยสายน้ำแห่งนี้ มีความพิเศษ ข้างบนเนี่ยครับใกล้ๆที่เผาศพ มันจะมีกองไฟอยู่กองหนึ่ง ที่จะต้องมีนะครับคนดูแลเอาใจใส่ไม่ให้ดับเลยเพราะเป็น กองไฟที่เขาจะต้องเอาไปอัญเชิญทุกครั้งครับมาเผาศพ
The next day.
สถานีต่อไปกอลกาตา
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่
วิกตอเรียเมโมเรียลหรือเปล่า
ใช่ Victoria Memorial น่าจะเป็นเขาเรียกว่า museum ได้ไหม น่าจะได้ของกอลกาตาค่ะ แล้วก็กำลังจะเดินเข้าไปข้างในกันนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่ว่าสวยแต่อากาศร้อนมาก ทุกคนตอนนี้ก็คือเหงื่อซกหมดแล้ว
แต่พอมาตรงนี้รู้สึกว่ามันเย็นหน่อย
ร้อนขนาดไหนดูนะคะ เหงื่อเป็นน้ำเลยต้นยิ่งใหญ่มากก็คือข้างในจะเป็นหินอ่อนนะ
การมาเยี่ยมเยือนรัฐแบบของเดลีของลอร์ดและก็เลดี้ของเคอร์ซอน
อันนี้เหมือนจะเป็น oil canvas หมดเลย
อันนี้คอยก็คือภาพสีน้ำมัน
ใหญ่มาก
เป็นภาพสีน้ำมันทั้งหมดนะ หนึ่งในภาพสีน้ำมันที่ ใหญ่ที่สุดในโลก
The next day.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันสุดท้ายในกอลกาตาและอินเดียแล้วค่ะ เราจะไปไหนกันครับ
จะกลับประเทศไทยแล้วค่ะ
พวกเรา Philosophy Meets Humanity ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม